คือจะฟักเป็นตัวเลยนะครับในกรวยเลยนะครับ คือประมาณนี้เลยนะครับ ดูแล้วก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับขึ้นในกรวยเลยเดี๋ยวมันจะว่ายวนไปวนมานะครับเดี๋ยวก็ตกลงข้างล่างนะครับ นะมันจะตกลงข้างล่างที่รองไว้นะครับ อันนี้ผมถ่ายไว้ก่อนแล้วนะครับคือจะให้ดูเป็นแนวทางมือใหม่นะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับวันนี้ครับยังไม่มีไข่มาวางนะครับอะไรเลยผมปิดปั๊มไว้ก่อนนะครับปิดไว้ก่อนนะครับ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก่อนที่จะให้อาหารลูกปลาไหลนะครับ ก็ต้องเปลี่ยนน้ำนะครับ อันนี้ผมแนะนำให้มือใหม่นะครับ ต้องเปลี่ยนน้ำนะครับ นะครับต้องล้างให้สะอาดนะครับ คือจะล้างแบบนี้อย่างนี้ทุกวันเลยนะครับก่อนที่จะให้อาหารนะครับ คือแบบนี้เลยนะครับคว่ำลงไปเลยนะครับ พอคลิปนี้ผมทำไม่ยาวนะครับ ผมจะให้ดูสั้นๆนะครับ คือจะเติมน้ำให้ระดับเดิมนะครับ น้ำก็ไม่เยอะนะครับมันก็ท่วม2ข้อมือนะครับ หลังจาก เตรียมไว้เสร็จแล้วนะครับอันนี้ก็น้ำก็ประมาณนี้คือน้ำจะใสแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ถังสีดำคืออาจจะมองไม่เห็นนะครับลูกปลาไหลนะครับ คือขั้นตอนต่อไปคือจะใสแบบนี้เลยนะครับและต่อไปก็เนี่ยครับ อาหารนะครับผสมกับน้ำแล้วก็ปั้นเป็นก้อนนะครับ คืออย่างนี้ทุกวันเลยครับ แล้วก็ให้เป็นจุดๆนะครับ นี่ครับ คือหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับ คือจะให้เป็นจุดๆนะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วก็หลังจากนั้นประมาณ2ชั่วโมงนะครับน้ำมันจะขุ่นนะครับน้ำจะขุ่นจะมัวนะครับ ก็ต้องเปลี่ยนน้ำนะครับ ต้องเปลี่ยนน้ำใหม่นะครับมิฉะนั้นลูกปลามันจะเกิดอาการนะครับ คือจะเป็นอย่างนี้ทุกวันนะครับ คือก็ประมาณนี้นะครับ เพื่อแนะนำแนวทางนะครับ